สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nongja my style นะคะ วันนี้หน่องจะพาไปเที่ยวหลุมศพสุลต่านนะคะ ที่ ชาวตุรกีนะคะ ส่วนใหญ่ เคารพนะคะ ก็ วันนี้ก็คือหน่องเลือกใช้การเดินทางนะคะ โดยทางเรือนะคะ เพื่อมาขึ้น ที่ ท่าเรือของเคดิคอยนะคะ วันนี้หน่องเดินทางมากับแม่สามีแล้วก็สามีนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ บรรยากาศก็จะ ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะ แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีวันหนึ่งเลยค่ะ น้องก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ว่าวันที่อากาศดีของอิสตันบูลเป็นยังไงนะคะ น้องก็จะนั่งอยู่แถวท้ายเรือนะคะ วันนี้ก็คืออยากดูบรรยากาศเพราะว่าไม่ชอบนั่งข้างในนะคะ ชอบ ก็จะชมวิวสะพาน บรรยากาศด้านนอกวิวโดยรวมของอิสตันบูลนะคะ ใต้สะพานตรงนี้นะคะ คนนิยมมาตกปลากันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมีเรือข้ามไปข้ามมาวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาด้านใต้สะพานก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะขายพวกปลาซะเป็นส่วนใหญ่ที่ร้านอาหารด้านล่างนะคะ ปลาที่เขาจับ จากทางทะเลอะค่ะ สดๆ ทางโซนนี้ก็จะขายปลาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนร้านอาหารโซนประมาณโซนแถวนี้ ก็จะมี โซนนี้ก็คือเป็นที่รู้กันก็คือนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมาเที่ยวกันแถวโซนนี้ค่ะ ค่อนข้างเยอะ นักท่องเที่ยว ตอนแรกน้องก็มองว่า คน ไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่พอขึ้นไปบนฝั่งเท่านั้น ก็คือเป็นอันรู้กันว่าที่นี่ก็คือ จะคนเยอะตลอดนะคะ เพราะนักท่องเที่ยวจะมีตลอดเวลานะคะ วันนี้จุดหมายปลายทางของน้องก็คือเราจะไป ที่หลุมศพของสุลต่านนะคะ Abdulhamid นะคะ ไม่แน่ใจชื่อเรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะคะ แต่วันเดี๋ยวน้องจะพาไปชมนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง คนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้ ก็จะ เห็นคนนั่งนะคะ แถวร้านอาหารใต้ทะเลใต้ สะพานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเต็มเกือบทุกร้านนะคะ แล้วก็ของค่อนข้างแพง น้องก็จะไม่ค่อยทานของแถวนี้นะคะ เพราะว่าแพงประหยัด <laughs> ใช้ประหยัดเอาไว้แบบ ส่วนใหญ่ก็ถ้ามาเที่ยวแบบนี้ก็จะไม่ค่อยทาน เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงไม่อยากจ่าย เสียดายตังค์ ก็ดูบรรยากาศโดยรวมนะคะ แถวนี้ โซนตรงนี้ก็จะมีมัสยิดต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 ิดกันเลยนะคะ คนก็จะรอหนองลง พอเราลงจากเรือคนก็จะต่อขึ้นเรือก็จะเยอะรอขึ้น เนี่ยค่ะน้องก็หลังจากลงจากเรือนะคะ เราก็เดินมาจนมาถึงเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ สุสานของสุลต่านนะคะ ที่คนตุรเคีย จะต้องมานะคะ ครั้งหนึ่งก็คือจะต้องมาละหมาดที่นี่นะคะ มาดูอาที่นี่นะคะ บรรยากาศก็สงบร่มรื่นค่ะ สมัยก่อนเห็นไหมคะ สุสานเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นแท่นเหมือนแท่งปูนขึ้นไปหล่อกลมๆเหมือนเสาอะค่ะ ตั้ง ก็จะมีแล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นยังไงก็จะมี ลองถามแฟนนะคะ ก็คือ ตอนแรกคิดว่าเขาไม่ได้ฝังที่ดินหรอกเขาบอกว่าเขาฝังแต่ว่าเขาก็หล่อแบบเหมือนทำปูนทำหินอะไรเงี้ยค่ะ มาครอบอีกทีเพื่อ <coughs> รักษาอย่างเงี้ยค่ะให้มันแข็งแรงแล้วก็ ปิดอะไรให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเราหน่องมองว่าเอ้ย เขาไม่ได้ฝังลงดินหรือยังไงก็ไม่เข้าใจก็ถามแล้วเขาบอกเขาฝังลงดินค่ะแล้วก็มีปิดครอบอีกทีนึง แล้วก็มีแบบมาทำแบบโดมแบบนี้ค่ะมาทำแบบสัญลักษณ์แบบเนี้ย อันนี้น้องก็กำลังจะเดินเข้าไปตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เข้าแล้วนะคะ เขาบอกว่าไม่ใส่ฮิญาบห้ามเข้าแต่ว่าน้องพอดีน้องมีฮิญาบติดมาในกระเป๋าเพราะ ทุกครั้งที่จะไปสถานที่สำคัญเราจะต้องใส่ฮิญาบนะคะ อันนี้ก็เดินตามหลังแม่สามีไป ตอนนี้ก็คือเขากำลังบูรณะอยู่นะคะซ้ายขวาจะเห็นว่ายังไม่เรียบร้อยเขากำลังบูรณะอยู่แต่ว่าเขาก็เปิดให้เข้าชมในโซนที่เขาบูรณะเขาก็จะปิดกั้นเพื่อไม่ให้เราไปนะคะ ก็จะถึงแล้วบรรยากาศก็จะสงบ มากค่ะก็จะเห็นครอบครัวของสุลต่านนะคะ เนี่ยค่ะแต่ละแบบ นักท่องเที่ยวบางทีก็จะเป็นพวกทางโซนอาหรับนะคะเขาก็จะมาทำดูอามาสวด ก็ มาดูอาแล้วก็มาอ่านกุรอานนะคะที่เนี้ยเขาก็จะมีสถานที่ให้เรานั่งอ่านนะคะ นั่งอ่าน กุรอานนะคะแล้วก็ดูอานะคะก็จะนั่ง นี่ก็จะเป็นครอบครัวของท่านสุลต่านนะคะ เขาก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลย นักท่องเที่ยวที่มานะคะก็จะมา ชมมาเข้ามาชมบรรยากาศแล้วก็มาดูอามาละหมาดที่นี่นะคะมาละหมาดที่นี่ สามีน้องก็ ดู อ่าน กุรอานเหมือนกัน นะคะ ทางซ้ายจะเป็นฝั่งของ ผู้ชายนะคะ ทางขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ลูกสาวนะคะ ลูกสาว หลังจากเดินออกมาแล้วค่ะ น้องก็ถ่ายบรรยากาศด้านนอกนะคะ ให้เราก็ แม่น้องกับสามี แม่สามีกับ สามีนะคะ เขาก็จะเดินดูนะคะ เดิน ดูอาไปตลอดอะค่ะ คน เหมือนเยี่ยมหลุมศพอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะดูอาไปตลอดนะคะ ก็จะดูอาให้ บรรยากาศโดยรวมก็จะเงียบสงบค่ะที่นี่ จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดนะคะที่นี่ นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาตลอด ที่นี่เข้ามาไม่เสียเงินนะคะ เข้ามาฟรีนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทำความสะอาด หลุมศพนะคะ โซนหลุมศพ บรรยากาศไม่น่ากลัวนะคะ มีนักท่องเที่ยวตลอดเวลาเดินเข้าเดินออกตลอดเวลาค่ะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนสถานที่สำคัญนะคะ เป็นโซนที่เหมือน walking street เหมือนกัน แต่โซนนี้เขาก็จะควบคุม control นะคะ หลังจาก ดูอาเสร็จจากหลุมศพนะคะ ก็จะไปนมาซกันนะคะ ก็จะเดินเลาะมาเรื่อยๆค่ะ เดินเลาะมา น้องก็เก็บบรรยากาศโดยรวมให้นะคะ ให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง ได้เวลาละหมาดแล้วเขาก็เดินเลาะไปเรื่อยๆค่ะ ตอนขึ้นมาหน่องขึ้นรถรางขึ้นมานะคะ เพราะว่ามากับแม่เขาด้วย ปกติถ้าหน่องมากับสามีสองคนก็จะเดินขึ้นมา แต่วันนี้คือตอนขาขึ้นก็ขึ้นรถราง นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมค่ะ ตอนนี้ก็คือหน่องนั่งรอ ก็คือแม่สามีกับสามีเขากำลังจะเดินไปที่ มัสยิดนะคะ เพื่อไปละหมาด ตัวน้องก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยค่ะ ตอนนี้ก็มัสยิด ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ บางคนก็จะนั่งแถวสวนหย่อมบรรยากาศดีก็จะนั่ง รับลมอากาศรับแดดอะไรเงี้ยค่ะ คนที่นี่เขาชอบแดดนะคะ เจอแดดก็จะไปนั่งอากาศแบบเนี้ยก็จะออกมาข้างนอกกัน จะไม่อยู่บ้าน บรรยากาศดีสวยค่ะ
'Cause you're not here. It's been way too long.
นักท่องเที่ยวก็เยอะมากค่ะ
If I could lay down beside you, I would.
เดี๋ยวเขาจะไปละหมาดกันหน่องก็จะนั่งอยู่แถวด้านนอกเนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
We talk on the phone.